สวัสดีครับนะก็สวัสดีวันจันทร์ที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับนะสวัสดีวันทำงานนะในสัปดาห์แรกนะครับผมก็จะค่อนข้างขี้เกียจนิดนึงนะครับ ผมก็เหมือนหลายๆคนนะครับวันจันทร์นี่ขี้เกียจมากนะครับเพราะว่าวันอาทิตย์เพิ่งจะพักผ่อนเวลาเดินไปเร็วมากนะครับอ่ะมาสำหรับวันนี้นะครับก็อาจจะเป็นกำลังใจดีๆนะครับที่ผมได้มาพูดคุยนะครับแล้วก็เข้าไปดูในแชทเพจนะครับเอาข้อความแรกก่อนเลยนะครับนะ สวัสดีครับพี่นะฮะตอนนี้เริ่มบิด1แอป พรุ่งนี้จะมีอีกเกือบ10แอปนะฮะกำลังทำใจดีสู้เสือนะฮะ คือน้องเขาแบบนะเริ่มทำใจอ่ะนะสู้เสือขึ้นมานะครับตอนนี้ ปิดกั้นทุกๆช่องทางเลยนะครับนะฮะ ใจเต้นรัวๆเขาบอกใจเต้นรัวๆนะครับนะคำโบราณเขาบอกว่านะ ขึ้นหลังเสือแล้วลงยากนะครับแต่ถ้าเป็นทุกวันเนี้ยนะครับถ้าในความคิดของผมนะครับ ขึ้นหลังเสือแล้วต้องหาวิธีลงให้ได้นะไม่ให้โดนกินว่างั้นเถอะนะครับน้องไม่ต้องกลัวครับน้องเริ่มบิดแล้วเนี่ยนะครับ นะ ต้องบูแล้วครับนะเราผ่านได้วันแรกวันที่2วันที่3วันที่4มันก็จะผ่านได้ตามๆกันไปนะครับนะพี่เป็นกำลังใจให้นะครับคุณจะกี่แอปก็แล้วแต่นะครับคุณต้องคิดถึงว่าเพื่อนๆน้องๆในประเทศไทยเนี่ยเขาผ่านมาได้เนี่ย30-40 แอปหลักแสนเขายังผ่านได้พี่เป็นกำลังใจให้ครับน้องคิดถูกแล้วครับที่น้องบิดนะครับกล้าตัดสินใจที่จะทำแบบนี้นะครับเพื่ออนาคตนะครับถ้าน้องไม่ทำแบบนี้น้องเหมือนย่ำอยู่กับที่ตายสถานเดียวครับนะมีหนี้มีสินเพิ่มพูนแน่นอนนะครับ นะสำหรับแชทที่2นะครับนะฮะก็อันนี้ผมดูแล้วเนี่ยตามรูปเนี่ยน่าจะเป็นฉับไวนะครับโอนกันไปก็โอนกันมา5 ทุ่มก็มีโอนกลับคืนเข้ามาอีกนะครับเห็นไหมครับเวลาเราโอนไปเนี่ย มันก็จะโอนมาให้เราอีกนะครับเป็นหนี้โดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่พึงประสงค์ที่จะได้อีกนะครับเพราะว่าช็อตแรกเราโอนไปแล้วเนี่ยเสียค่าโง่ไปแล้วเนี่ยนะครับกับดอกที่มันแบบ 30-40% นะครับ นะชำระภายใน5วัน6วันอย่างเงี้ยนะครับเราซวยไปแล้วเนี่ยแล้วทีนี้มันโอนเข้ามาอีก นะฮะเป็นอย่างที่ผมคิดนะครับแล้วก็เป็นแบบที่หลายๆคนเขาโดนกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องโอนคืนเด็ดขาดนะครับนะ เราโดนครั้งแรกไปแล้วเนี่ยยิ่งโอนคืนเนี่ยยิ่งโอนไปโอนมาเรา เสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดนะครับเพราะว่าคุณจะโดนแล้วโดนอีกโดนแล้วโดนอีกนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับห้ามโอนคืนเด็ดขาดปล่อยมันอย่างนั้นนะครับผมนะฮะแล้วก็อีกแชทหนึ่งนะครับอีกแชทหนึ่งนะฮะโอ้พี่ยุทธครับนะฮะ แอปนี้โหดจริงๆนะครับโหดมากนะครับโกเครดิตเนี่ยไอตัวเหลืองๆเนี่ยนะครับ นะทวงโหดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้ามันโทรทวงมานะครับลองด่ากลับดูนะครับ นะฮะจากเสือที่โหดมันอาจจะเป็นแมวเชื่องๆตัวหนึ่งก็ได้นะครับปั่นมันบ้างนะครับไม่ต้องกลัว มันทำได้แค่นั้น นะครับพวกมิจฉาชีพอะไรพวกนี้ สบายๆนะครับ ลองปรับความคิด ให้คล้ายๆผมบ้างนะครับนะครึ่งหนึ่งเหมือนผมก็ยังดีที่ว่าเราต้องไม่กลัวนะครับ ต้องไม่กลัวสถานเดียวแล้วเราจะผ่านไปได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทั้ง3แชทนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับขอเป็นกำลังใจให้ขอให้ผ่านไปได้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับวันนี้จะมีสัก 2-3 คลิปนี่แหละนะครับเดี๋ยวผมขอไปดูในเพจก่อนนะใครที่ยังไม่ได้ติดตามในเพจก็ฝากติดตามเพจด้วยครับนะเพจแอปเงินกู้เถื่อนเตือนภัยมิจฉาชีพอีกช่องทางหนึ่งก็เป็นช่องเพื่อนกันตลอดไปวงเล็บคำว่ายุทธนะครับก็ฝากติดตามทางช่อง YouTube ได้ทั้ง2ช่องแล้วก็เพจอีก1ช่องครับนะช่วยๆกันนะไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากพวกเราเองนี่แหละนะฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ